ตามความเชื่อเรื่องการดูลายมือ ลายมือขาด คือลักษณะที่เส้นหัวใจและเส้นสมอง รวมกันเป็นเส้นเดียว ลากยาวผ่านกลางฝ่ามือ จากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งครับ ในกรณีของคุณที่มีลายมือขาดเฉพาะข้างซ้าย มีคำทำนายที่น่าสนใจ แบ่งเป็นด้านต่างๆ ดังนี้ครับ บุคลิกภาพและอุปนิสัย คนที่มีลายมือขาดมักถูกมองว่าเป็นคนจริงจังและเด็ดขาด โดยเฉพาะเมื่ออยู่ที่มือซ้าย ซึ่งสื่อถึงอารมณ์ภายในและสิ่งที่ติดตัวมาแต่กำเนิด เป็นคนมุ่งมั่น เมื่อตั้งใจจะทำอะไร จะทุ่มเทจนสุดตัว ไม่ค่อยยอมแพ้อะไรง่ายๆ อารมณ์รุนแรง เป็นคนรักแรง เกลียดแรง มีความซื่อสัตย์สูง แต่ถ้าโกรธก็อาจจะควบคุมอารมณ์ได้ยากในบางครั้ง มีความเป็นตัวของตัวเองสูง เชื่อมั่นในความคิดของตัวเอง ไม่ชอบให้ใครมาบงการหรือกดขี่ ด้านการงานและความสำเร็จ ผู้นำธรรมชาติ มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานสูง เพราะเป็นคนกล้าตัดสินใจ ความสามารถเฉพาะตัว มักมีความสามารถพิเศษอย่างใดอย่างหนึ่งที่โดดเด่นกว่าคนอื่น หากใช้ความเด็ดขาดให้ถูกทาง จะก้าวหน้าได้เร็วมาก ระวังความตึงเครียด ด้วยความเป็นคนจริงจังเกินไป อาจทำให้เคร่งเครียดกับงาน จนส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ ด้านความรัก ข้างซ้าย ข้างซ้ายมักเกี่ยวข้องกับเรื่องของหัวใจและชีวิตส่วนตัว รักเดียวใจเดียว มักเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับคนรักมาก แต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะมีความขี้หึง หรือเอาแต่ใจอยู่บ้าง ความคาดหวังสูง มักคาดหวังให้คนรอบข้างหรือคู่ครองทำตามความต้องการของตนเอง ซึ่งอาจนำไปสู่ความขัดแย้งได้ หากไม่ปรับจูนกัน ข้อควรระวังและการปรับแก้ ความใจร้อน ควรฝึกสมาธิหรือการควบคุมอารมณ์ เพราะความใจร้อนอาจทำให้ตัดสินใจผิดพลาดในจังหวะสำคัญ การประนีประนอม ลองลดความตึงเครียด และรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นให้มากขึ้น จะช่วยให้ใช้ชีวิตได้ราบรื่นขึ้นครับ ที่จริงแล้ว ลายมือขาดไม่ใช่เรื่องอัปมงคล หรือเรื่องน่ากลัวอย่างที่คนสมัยก่อนเชื่อกัน เช่นคำกล่าวที่ว่า ลายมือขาดจะตีคนตาย ในปัจจุบันมองเป็นเครื่องหมายของคนที่มีพลังขับเคลื่อนสูงเท่านั้นครับ